เย้สวัสดีครับชาวคนละฝั่ง <laughs> สวัสดีครับชาว AutovisionMag ทุกคนนะครับ เข้าสู่บรรยากาศของงาน motor expo ในปีนี้ และตอนนี้อยู่ที่บูธของ Honda พูดถึง Honda แล้วครับ ความหลากหลายของรูปแบบในการใช้งาน ตอนนี้เยอะมาก ๆ เทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับ ถูกใส่ลงไปในยานยนต์ของ Honda หลากหลายรุ่นมาก แล้ววันนี้เรามีรถที่เป็นรุ่นไฮไลท์ด้วยนะครับ รวมถึงแคมเปญต่างๆ เยอะมาก ๆ ในงานครั้งนี้ จะมีแคมเปญพิเศษอะไรนั้น จะมีรถไฮไลท์อะไรกันบ้าง ไปติดตามกับผู้บริหารของทาง Honda ได้เลยครับ
ด้านในงาน Motor Expo ปี 2024 นี้นะคะ เราได้ขนรถมาเป็นกองทัพเลยค่ะ มีรถมากกว่า 10 รุ่นมาให้ทุกท่านได้เลือกตามไลฟ์สไตล์ของท่านนะคะสำหรับรถที่เป็นไฮไลท์ก็คือจะเป็น Honda HR-V eHEV ใหม่ ซึ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้นะคะ ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากตลาดมากๆ Honda ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ Honda eHEV เนี่ยเป็นยนตรกรรมสปอร์ตพรีเมียมเป็น Compact Size นะคะ เนื่องจากเป็นเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนไฮบริดเนี่ยทำให้รถมีอัตราเร่งที่ดีมาก แล้วก็ประกอบว่ามีอัตราประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมนะคะ ลูกค้าขับตั้งแต่กรุงเทพจนถึงเชียงใหม่เนี่ยด้วยน้ำมันเพียงถังเดียวเนี่ยสบายๆได้เลยค่ะ ครั้งนี้เนี่ย Honda eHEV เราต้องการให้ลูกค้าเป็นเจ้าของได้ง่ายนะคะ แล้วเปิดตัวด้วยราคาแนะนำรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเพียง 899 899,000 เท่านั้นเองนะคะ โดยราคานี้จะอยู่ถึงแค่สิ้นปี 67 นี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านรีบเข้ามาเป็นเจ้าของก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นเป็นราคาปกตินะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราอยากจะให้ลูกค้าได้ผ่อนน้อยๆนะคะ Honda eHEV เนี่ยผ่อนเริ่มต้นด้วยโปรแกรม Double Smile เนี่ยเพียงแค่ 8,600 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ยังมีของแถมมากมายนะคะ ปกติแล้วเนี่ย Honda eHEV ก็จะมีตัว Modulo ที่เป็นชุดแต่งนะคะ ก็คือจะเป็น Utility เสริมความอเนกประสงค์ แต่ครั้งนี้พิเศษมาพร้อมกับชุดแต่ง Mugen ชุดแต่ง Mugen ก็คือจะช่วยทำให้มีภาพลักษณ์ที่สปอร์ตแล้วก็ tough ขึ้นเอาใจแฟนที่เป็น SUV อย่างแท้จริงนะคะ นอกจาก HR-V แล้วเนี่ย City ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ในบูธของเรา City นี่เรามีมาพร้อมแคมเปญหนัก ๆ เลยนะคะ City เรามีให้เลือกทั้งรุ่นที่เป็นไฮบริดและเป็นเทอร์โบที่เป็นแฮชแบ็กแล้วก็เป็นซีดานนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยถ้าเกิดเข้าโปรแกรม Double Smile เนี่ยผ่อนเริ่มต้นแค่เพียง 2,800 กว่าบาทเท่านั้นเอง หรือสามารถจะเลือกดอกเบี้ย 0%ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่สนใจรถไฟฟ้าว่า Honda มีรถไฟฟ้าไหมเรามี Honda EN1 มาโชว์ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นระบบเช่าถ้าเกิดลูกค้าสนใจสามารถเช่าใช้ได้ สามารถติดต่อบริษัทรถเช่าได้ทั่วไป แล้วก็ดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของเรา นอกจากนี้ยังมีแคมเปญเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับรุ่นอื่นๆเนี่ยขอให้ทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมบูธ Honda เพื่อมาพูดคุยกับที่ปรึกษาการขาย แล้วก็หรือไม่ก็ไปที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่บูธของ Honda ภายในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 41 ค่ะ แล้ววันนี้นะคะดิฉันขอนำพาทุกท่านไปร่วมสัมผัสยนตรกรรม SUV ยอดนิยมคันนี้เลย นั่นก็คือ Honda HR-V eHEV ใหม่ของเรา
เรามากันที่ Honda City นะครับ อย่างที่ท่านผู้บริหารบอกไปว่าเรามีรถไฮไลท์ Honda City อยู่ 4 รุ่นย่อยด้วยกัน แต่บอกว่าในปัจจุบันนี้เนาะการที่คุณจะได้ความพิเศษ ทั้งความเป็น RS เข้ามานี่ฮะ แต่งครบจบรอบคันอีกแล้ว ที่นั่งก็สบาย ฟังก์ชันก็อเนกประสงค์ด้านในถือว่าเยอะและคุ้มมากๆนะครับ พูดถึงราคาสตาร์ทของ City จริงๆเริ่มต้นนะ ถ้าไม่ใช่ RS ก็อาจจะประมาณอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับ หรือใครชอบความเป็น RS ผมเชียร์เลยนะครับ มีทั้งแบบสไตล์แบบซีดาน มีทั้งสไตล์แบบแฮชแบ็กนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ EHEV นะครับ 799,000 บาทนะครับ ก็ยังคงความพิเศษของทุกรุ่นย่อยกับระบบของ Honda Sensing นะครับ ซึ่งเป็นระบบเฉพาะเลยของทาง Honda มั่นใจปลอดภัยนะครับ ด้วยระบบนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเป็นลูกค้า Honda หรือเป็นของ Honda อยู่แล้วเนี่ย เชื่อใจได้เลยนะครับ กับระบบที่มีทั้งความอัจฉริยะนะมีระบบทั้งเรื่องของความปลอดภัย มากันที่ในสายของแฮชแบ็กกันบ้าง 5 ประตูแน่นอนก็จะเพิ่มความสะดวกสบายด้านท้ายของประตูนะครับ ด้านท้ายก็จะใส่สัมภาระใส่ของได้เยอะนะฮะ รุ่นนี้จะเป็นตัวแฮชแบ็กซึ่งถ้าดูโฉมแล้วคุณครับ 729,000 บาท คือมันเป็นตัว RS ที่แต่งครบจริง ๆ นะครับ รวมไปถึงครับในเรื่องของดอกเบี้ยก็พิเศษนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะก็ดอกเบี้ย 0%ด้วย และยิ่งไปกว่านั้นในช่วงนี้นะครับ มีแคมเปญพิเศษนะครับกับ Honda Happy Trade In ด้วยนะครับนำรถเก่ามาแลกซื้อรถใหม่นะครับ เพื่อใช้เป็นสิทธิพิเศษรับเป็นบัตรเติมน้ำมันสูงสุดถึง 20,000 บาทนะครับ กับ Honda City ทุกรุ่นเลยนะครับ หรือถ้าใครมีรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แลกซื้อรถใหม่นะครับ ด้วยรถเก่าวันที่ออกรถนะ คุณจะได้สิทธิพิเศษ บัตรเติมน้ำมันมูลค่า 10,000 บาททันทีเลยนะครับ เรียกว่าผ่อนน้อยดาวน์สบาย เลือกรถที่ใช่ในสายที่เป็นคุณได้เลยนะครับเนี่ยปัจจุบันนี้trade-in มันก็เป็นข้อดีนะทำให้เราแบบว่าใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วย รวมถึงบางท่านถามเรื่องของการเริ่มต้นในการผ่อนเริ่มต้นในการดาวน์ยังไงดีนี่เลยนะครับเขาบอกว่าตัว City เนี่ยเริ่มต้นในการผ่อนต่อเดือนเนี่ย2,858 บาทเท่านั้นเองนะครับรวมไปถึงอย่างที่ผมบอกไป Honda Sensing นะครับก็เป็นตัวเทคโนโลยีเฉพาะรวมถึง Honda Exclusive Care ด้วยที่ดูแลคุณหลังจากที่คุณซื้อรถไปแล้ว ฟรีประกันภัยชั้น1นะครับ Honda Ultimate Care แล้วแพ็กเกจในการเช็คระยะค่าแรงค่าอะไหล่นะครับ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับ บอกเลยว่าคุ้มครบนะครับ มีรถเก่าอยู่แล้วไม่ต้องคิดเยอะนะครับนำสิทธิพิเศษตรงนี้เพื่อใช้เป็นสิทธิพิเศษของบัตรเติมน้ำมันเอามาใช้ได้นะครับ ในงานครั้งนี้นะครับอ่ะ City ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปของ Honda ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนกันบ้างไปดูกันครับ เรามาที่โซนฝั่งนี้กันบ้างนะครับ เป็นโซนที่ขยับไซส์ขึ้นมานะฮะใน segment ที่ใหญ่ขึ้น มีทั้งรถสไตล์ผู้บริหารอย่างเช่น Honda Accord นะครับ รวมไปถึงในรถสไตล์แบบว่าอเนกประสงค์เพิ่มมากขึ้นที่ใหญ่ขึ้นเป็นรถครอบครัวนะครับ ก็จะมีเรื่องของแคมเปญพิเศษ เช่นดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้ครับ 0.99%นะครับ รวมถึงบัตรเติมน้ำมันก็รออยู่นะกับแคมเปญพิเศษ Honda Happy Trade In นะครับรวมไปถึงในไซส์ของ CRV นะครับ ก็มีเรื่องของฟรีประกันภัย มี Honda Ultimate Care ด้วยนะครับ แล้วก็มีการรับประกันแบตเตอรี่นะฮะไฮบริด10 ปีเต็มนะครับ จริงแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนมาแบบมันดูโฉมใกล้ๆนะ ถ้าใครชอบในสไตล์แบบไหนนะฮะว่าจะเป็นสไตล์ของ City Civic หรือจะเป็น Accord หรือจะเป็นในสไตล์ของ CRV หรือจะเป็น hrv นะก็เลือกกันได้เลยนะครับ หรือจะเป็นตัวนี้ Civic E HEV EL Plus นะครับอ่ะรวมไปถึงครับนี่โปรโมชั่นพิเศษ ถ้าใครเข้ามาที่บูธ Honda แล้วจะได้เจอกับแคมเปญดีๆนะครับ ส่วนลดต่างๆ trade in trade ใจ ที่คุณจะได้เฉพาะในงานนี้งานเดียวเท่านั้นนะครับเอาล่ะนี่คือความครบครันนะครับในสายของ Honda วันนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยสำหรับแฟนคลับนะฮะหรือใครที่ติดตาม AutovisionMag ของเราอยู่แล้วนะครับเป็นประจำทุกช่องทางนะครับรวมไปถึงเราพยายามทำคอนเทนต์ดีๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องรถเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไว้ตลอดเสริมนะครับความพิเศษ เมื่อคุณอยู่ที่ไหนครับ อยู่กับออนไลน์ก็สามารถติดตาม AutovisionMag ได้นะครับ ทุกๆวันด้วยนะครับ เป็นไงฮะโฉมใหม่ จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนมาสัมผัสจริงๆนะ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นเท่าคุณมาสัมผัสเองจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณ Honda อย่างมากเลยและขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ รู้เรื่องรถครบเรื่องเที่ยวที่เดียวที่ AutovisionMag ครับ